เราเรียกว่าที่นี่ว่า มหาลัย ได้ไหม
ใช่ เหมือนเข้ามาเรียนแต่ใช้เวลาเรียนจริงๆไม่นานเลย
แต่ต้องตั้งใจจริง
ใช่ตั้งใจจริงจริงๆแค่แบบเอาจริงๆนะเต็มที่กับวันสองวันน่ะก็คุณก็ทำไปแล้วอะ
อือฮึ
ไม่ต้องใช้เวลาถึง4 ปี6 ปีไม่ใช่ขนาดนั้น
และคิดว่าหลังจากเนี้ยค่ะจอยวางแผนกับตัวเองกับช้อปจีนิกยังไงบ้างเวอร์ชันหนึ่งใกล้จะมาแล้ว
อ่า
จอยเป็นคนหนึ่งที่อยู่ใน
ได้ทดลอง
test
ได้ทดลอง test เวอร์ชันหนึ่งก็
อ่า สวยไหมคะเวอร์ชันหนึ่ง
สวยตื่นเต้นแล้วก็มีอะไรหลายอย่างที่มันอัปเดตใหม่ๆแล้วก็อยากให้หลายคนรอติดตามและใครที่ยังไม่มีลิงก์หรือว่ายังไม่รีบที่จะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเข้ามาเป็นนักธุรกิจกับเราให้รีบค่ะเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะตามเขาไม่ทันนะในวันที่คุณตัดสินใจสมัครมีอีกหลายเป็นพันเป็นแสนคนที่เขาโหลดนะคะให้รีบที่จะเข้ามาเรียนรู้อย่าปล่อยเวลาให้แบบอยู่บ้านเฉยๆไปวันๆหรือว่าแม้กระทั่งแบบเรามีอาชีพประจำอยู่แล้วอย่างถ้ามีงานประจำอยู่แล้วจะก็ทำค่ะจะเป็นคนที่หาอะไรทำหาอะไร
นักธุรกิจ อ่า อือฮึ
สำรองอยู่เสมอไม่ใช่ทำแค่งานประจำแล้วหยุดแต่ชอบหาอะไรทำเพิ่มนะคะแต่วันนี้ถ้าจะมารู้จักช้อปจีนิกคือมันเป็นอะไรที่เป็นอาชีพหลักไปแล้วนะคะ
อือฮึ ตอนนี้คือช้อปจีนิกคืออาชีพหลักอาชีพอื่นคือ
จะให้กลับไปทำงานประจำก็ไม่ได้แล้วเหมือนกัน
อาชีพอื่นคืออาชีพเสริม
ใช่ค่ะก็ตอนนี้คือถ้าคุณทำเป็นคุณจะรู้ว่าเงินมายังไงแล้วก็คือต้องบอกว่ามันเป็นแอปผลิตเงินจริงๆ
แล้วหลังจากนี้แผนของตัวเองคือหลักล้าน
หลักล้านบาทต้องไปให้ถึง1 ล้านบาทให้เร็วที่สุด
สุดยอดมากค่ะ
นะคะ
สุดยอดมาก
ก็ คือต้องบอกว่าตั้งใจและคือจะต้องไปให้ถึงเส้นชัยอ่ะทุกคนมีเส้นชัยที่ตัวเองตั้งไว้อย่างบางคนอาจจะ100,000 บาทตอนนี้คุณต้องวิ่งวิ่งไปให้ถึง100,000 บาทหลังจากนั้นนะคะหลังจาก100,000 บาทมันเร็ว
อ่ะฮะ
มันเร็วมากๆซึ่งจะคิดว่าแสนบาทแรกของจะคือมันยาก
ใช่
มันยากตรงที่ว่าเรายังมีคนที่ไปกับเราน้อย
อืม
เราต้องวิ่งตอนนั้นได้50,000ก็วิ่งวิ่งวิ่งจนถึงแสนบาทในเดือนที่สองแล้วหลังจากนั้นมามันก็เข้ามาเรื่อยๆ
อ่ะฮะ
มันจะเพิ่มเรื่อยๆค่ะ
อืมสุดท้ายละค่ะ สุดท้ายละคำถามสุดท้ายค่ะอยากจะ เรียกได้ว่าจอยฝากชีวิตไว้กับช้อปจีนิกแล้ว
ใช่
และอยากจะฝากอันไหนถึงคนที่ ยังไม่มีเป้าหมาย อยากจะแนะนำช้อปจีนิกสั้นๆแนะนำอะไรให้สำหรับคนใหม่
ประโยชน์ เป็นแอปหนึ่งที่ทุกคนโหลดแล้วจะไม่ลบเป็นแอปหนึ่งที่ CEO ทำมาเพื่อจะให้ทุกคนมีแอปนี้ไว้เหมือน แอปธนาคารแอปธนาคารอะที่คุณโหลดแล้วคุณจะไม่มีวันลบมันเด็ดขาดและคุณจะใช้มันให้มันงอกเงยเป็นเงินมูลค่าหลักแสนหลักล้านให้คุณ
อือฮึ
จากวันแรกแค่คุณกำเงินหลักพันแต่วันนี้มันสามารถออกดอกออกผลยิ่งกว่าฝากธนาคาร ยิ่งกว่าฝากธนาคารโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณทำมันจริงจังตั้งใจเหมือนที่จอยและหลายๆคนทำแบบวันนี้ค่ะคุณก็จะได้แบบเราในอนาคตเหมือนกัน ค่ะ
สุดยอดมากๆค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้ ได้หลายอย่างมากได้อะไรไหมคะวันนี้ จากเทคนิคของพี่จอยจาก0ค่ะถึง500,000และหลังจากนี้อีกไม่กี่เดือนไก่มั่นใจว่าจอยจะก้าวเข้าสู่บุคคลหนึ่งที่มีรายได้หลักล้านกับช้อปจีนิกแน่นอนค่ะ
อ่า
แน่นอนค่ะเร็วๆนี้แน่นอนได้ค่ะผู้หญิงคนนี้แน่นอนแล้วเขาประกาศไว้แล้วว่าหลักล้านปุ๊บนะคะพี่จอยจะทำอะไรคะ
รีบ รีบ ใช่ ค่ะ
ซื้อรถในฝันใช่ไหมคะ
ใช่ คือเห็นกุ๊กไก่ออกเบนซ์ภายใน3 เดือนทุกคนขนลุกเพราะว่า กว่าจะออกเบนซ์เก็บตังค์บางทีบางคน30-40 ปีแก่ใช่ไหมแก่แล้วถึงจะได้ขับแต่วันนี้เฮ้ยเราต้องเป็นคนหนึ่งที่แบบอายุแค่แบบเนี้ย30นิดๆ30นิดๆแต่ว่าเฮ้ยเราขับเบนซ์น่ะสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องขับตอนสวยใช่ไหม่
ใช
เราจะไม่ขับ
ก็ไม่ได้
ตอนอายุเยอะแล้ว
ไม่
วันนี้ค่ะแกบอกว่าโอ้